ค่ะ
แต่คุณอภิยาถ้าพูดถึงอาชีพครูนะคะ
ค่ะ
รายได้อาจจะไม่มากนักนะคะ ถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆแต่ว่าอาชีพครูค่ะก็ยังเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆ
อืมค่ะ
คนเลยนะคะ เช่นเดียวกับเธอคนนี้ค่ะ กัญญารัตน์พงษ์กัมปนานะคะรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2011 ค่ะเธอมีความฝันอยากจะเป็นครูค่ะ โดยมีคุณตานั้นเป็นแรงบันดาลใจค่ะ จดจำภาพของคุณตานะคะที่สอนหนังสือให้กับเด็กๆในโรงเรียนแถวบ้านค่ะ แล้วก็ชื่นชมที่สามารถสอนได้ทุกวิชา ทั้งยังเป็นที่รักของเด็กๆด้วยนะคะ แม้ว่าตัวเองนั้นจะไม่ได้เป็นลูกศิษย์แต่ว่าการได้เป็นหลานค่ะ ก็ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาดนตรีไทย ด้วยเทคนิคการสอนที่เข้าใจง่ายแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ ความผูกพันกับคุณตานั้นก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับกัญญารัตน์พงษ์กัมปนาทหรือว่านินิวค่ะ มีความฝันอยากจะเดินตามรอยเป็นครูที่ดี และเมื่อจบชั้นมัธยมศึกษานะคะ ก็ได้เลือกศึกษาต่อในคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธค่ะ สาขาศิลปะการแสดงศึกษา แล้วก็หวังนะคะอยากจะเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
ใช่ค่ะคุณตาเนี่ยจะเป็นตอนนั้นเขาจะเป็นครูประถมที่สอนทุกวิชาเลยค่ะแล้วก็แบบว่าได้เห็นแบบลูกศิษย์ของอาจารย์แบบเขาเอ้ยลูกศิษย์ของคุณตาค่ะเขาพูดถึงคุณตาอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า คือการที่เราได้รู้จักอบรมสั่งสอนใครเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขาได้ดีขึ้นมาเราก็เหมือนเป็นคนที่เขาจดจำแล้วเขาก็ยังแบบเคารพนับถืออะค่ะเลยรู้สึกดีและอยากเป็นเหมือนคุณตา
คนนี้นะคะแม้ว่าจะได้มีโอกาสก้าวสู่วงการบันเทิงค่ะ หลังจากคว้าตำแหน่งรอง Miss Thailand Universe ปี 2011 ค่ะ แต่ว่ากัญญารัตน์ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการเรียนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังสนุกทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้ออกไปฝึกสอนให้กับเด็กๆ เธอบอกค่ะคุณอภิยาว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยนะแล้วก็แต่ละวัยก็ต้องใช้เทคนิค
ค่ะ
แล้วก็จิตวิทยาในการสอนแตกต่างกันไปเป็นอีกเรื่องที่ท้าทายความสามารถของครูด้วย
อาค่ะ อืม
มีหลายคนถามเธอเหมือนกันนะว่ามีโอกาสเล่นละครแล้วก็ได้อยู่วงการบันเทิงบ้างแล้วเนี่ยมีรายได้ก็ดี
ค่ะ
ไม่คิดว่าติดใจวงการบันเทิงบ้างเลยหรืออย่างไรนะคะ แต่เธอเนี่ยก็บอกนะคะว่าการเป็นนักแสดงก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้เป็นครูเนี่ยก็มีความหมายเป็นความภูมิใจในชีวิตเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
เรามามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีครูอีกคนนึงเหมือนกันที่เป็นคนสอนเราในการดำเนินชีวิตทุกวันจนเรามีวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ นำสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยไปบอกกับคนอื่นเหมือนกัน เพราะว่าการทำงานเหมือนทำงานอย่างหนูเล่นละครมีรายได้ได้ประสบการณ์จากการเล่นละคร เท่านี้มันเหมือนว่ามันอยู่กับตัวเองมันให้ความสุขกับคนดู แต่การที่ว่าเราได้มีโอกาสได้สร้างใครสักคนหนึ่งเนี่ยหนูว่าแค่สร้างคนคนหนึ่งมันก็มีคุณค่ามากที่เขาแบบว่ามีโอกาสได้พัฒนาตัวเองต่อไป มีโอกาสได้บอกได้สอนเขาในบทบาทของครูอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมีบทบาทตรงนี้
ค่ะ กัญญารัตน์ก็บอกด้วยนะคะว่ายิ่งเด็กเล็กก็ต้องยิ่งต้องใช้เทคนิคแล้วก็วิธีการสอนมากขึ้น เพื่อเรียกความสนใจในรูปแบบต่างๆเลยนะ ทั้งเรื่องของนิทาน หรือว่าเกมค่ะในการที่จะเล่นให้สนุกก่อนที่จะเริ่มบทเรียน ไปฟังกันค่ะว่าเด็กๆนะคะเขามีความคิดเห็นยังไงกับคุณครูคนสวยกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ครูดิวอะค่ะเขามาสอน แล้วก็มาดูแลเด็กๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เขาก็ดูแลดีแล้วครูดิวก็ใจดีค่ะ ก็สอนดีมากเลยค่ะ มีอะไรก็จะช่วยบอก ช่วยเตือน แล้วก็ ดีกับเด็กมากเลยค่ะ
อีก 2 ปีค่ะกัญญารัตน์ก็จะเรียนจบแล้วนะคะ ซึ่งเธอก็ตั้งใจแน่วแน่เลยค่ะ ที่จะเป็นครูสานต่อสิ่งที่คุณตาได้เคยทำไว้นะคะ แล้วก็คงจะดีไม่น้อยด้วยที่จะได้ให้ความรู้มีส่วนช่วยสร้างเยาวชนที่ดีในอนาคตนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ดูมีความสุขนะคุณครูสวยน่ารักเก่งด้วยแบบนี้นะคะวันนี้วันครูเชื่อว่าหลายคนนึกถึงคุณครูในดวงใจบางทีอาจจะนึกชื่อท่านออกแล้วแต่บางครั้งเนี่ยลืมเลือนเพราะว่าตั้งแต่สมัยอดีตไงคุณกันดามีไหมคะความทรงจำวัยนั้น
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณครูแต่ละท่านนะคะก็ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในชีวิตของดิฉันเกือบทุกคนเลยนะคะแต่ว่าท่านหนึ่งที่ถ้าพูดถึงความประทับใจต้องนึกถึงครูคนแรกในชีวิตเลยตอนอนุบาลหนึ่งชื่อครูชิดดิฉันเป็นเด็กแปลกๆค่ะที่แปลกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก้าวขาข้ามเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็จะร้องไห้จะกลับบ้านและไม่อยากเรียนขี้เกียจ
ค่ะ ค่ะ ไม่แปลกหรอกค่ะอันนั้นนะ
ไม่แปลกเลยขี้เกียจมากแต่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าครูชิดเนี่ยรู้ได้ยังไง ว่าเป็นคนตะกะเหมือนกัน <laughs> คือเอาขนมมาล่อทุกวันล่อจนกลายเป็นติดคุณครูติดโรงเรียนกลายเป็นเด็กรักเรียนไปเลย
อ๋อ น่ะ
ก็เป็นความทรงจำดีๆที่แบบประทับใจมาทุกวันนี้เลยนะ
คุณครูเขา คือคุณครูเขาดูออกไงเด็กคนไหนเป็นยังไงนะคะ
<laughs> ค่ะ แล้วคุณอภิยาล่ะ
มีเหมือนกันนะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ผูกพันกับโรงเรียนมากเพราะอยู่โรงเรียนประจำหญิงล้วนมาถึง7 ปีเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยเป็นมากกว่าครูนะคะเป็นทุกอย่างในชีวิตรองจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันจะตื่นจะนอนจะทานเนี่ยเจอ3
ค่ะ
ทุ่มต้องเดินเข้ามาปิดไฟและแอบกินขนมว่าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
มีครูกองค่ะเฮียบสุดนะคะแล้วก็มีครูตุ๋ยอีกหนึ่งคนนะจะถือว่าสนิทกันค่อนข้างจะมากแต่ที่น่าสนใจคือเรามีครูร่วมกันหนึ่งคนคือครูหมู
ค่ะ
นะคะเพราะว่ากลายเป็นเรียนโรงเรียนประถมมาด้วยกันนะคะคุณครูทุกวันนี้ยังเป็นแฟนๆและติดตามรายการอยู่ด้วยขอบคุณนะคะค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนค่ะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหมือนกันนะคะมีคุณครูเป็นแรงผลักดันโดยเฉพาะคนในแวดวงศิลปะบันเทิงด้วยแล้วหลายคนมีความทรงจำยังไงบ้างไปฟังดูค่ะ
เดียวกัน ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเราย้ายโรงเรียนมาใหม่ๆปุ๊บเราก็เจออาจารย์แต่ละคนก็จะแบบเพี้ยบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนึกถึงอาจารย์ประจำชั้นคนหนึ่งที่แบบ3 ปีมีอะไรก็ ดูดุแต่ว่าสำหรับนักเรียนทุกคนก็รู้สึกว่าแบบมีอาจารย์คนนี้อยู่แล้วดีเป็นฝ่ายปกครองด้วยนะคะเป็นผู้ชาย ร่างใหญ่ๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่มีอะไรให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างเลยแต่วิธีการพูดจะดุดุดูห้าวดูอะไรอย่างเงี้ยแต่น่ารักมากเด็กๆทั้งโรงเรียนรักค่ะ
แล้วก็แบบตอนนั้นอาจารย์ก็เหมือนเคี่ยวเข็นเรามากเราต้องทำทุกอย่างแบบโปรเจกต์จบด้วยแล้วก็แบบว่าอาจารย์ก็จะแบบบีบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เครียดด้วยแล้วก็เหมือนท้อใจแต่อาจารย์ท่านก็ให้กำลังใจตอนแรกๆเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบ เราเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่า แต่คือหลังจากที่เราผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาแล้วเราย้อนเนี่ยเหมือนณปัจจุบันเนี้ย อาจารย์ท่านนี้จะเป็นชื่ออาจารย์เพ็ญศรีค่ะอาจารย์เนี่ยจะเป็น อาจารย์ท่านเดียวเลยที่แบบ เราพอคนพูดถึงคุณครูพูดถึงอาจารย์เนี่ยเราจะนึกถึง อาจารย์เพ็ญศรีทุกทีเลยเพราะมีความรู้สึกว่าท่านคืออาจารย์จริงๆคือคุณครูจริงๆที่ให้ความรู้ความรักทุกอย่างกับเราจริงๆอะค่ะ
ครูในดวงใจคนแรกนั้นคือครูที่ตีเจ็บที่สุดนะครับ เพราะว่าท่านเป็นทั้งครูภาษาไทยของผม แล้วก็เป็นทั้งครูประจำชั้น และผมเนี่ยเป็นหัวหน้าชั้น นะครับ เวลาที่มีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วหาใคร รับผิดไม่ได้เนี่ยหัวหน้าก็จะโดนก่อนเพราะฉะนั้นผมก็จะโดนทั้งในฐานะหัวหน้าชั้นแล้วก็โดนทั้งในฐานะนักเรียนวิชาภาษาไทย นะฮะแต่ในการที่เราเจ็บที่สุดนั้นเราก็จำมากที่สุดนะฮะ ว่าท่านเนี่ยตีเราด้วย ความ เจตนาที่ดีที่จะสอนให้เราจดจำ
ค่ะก็เป็นความประทับใจและความทรงจำที่มีต่อครูแตกต่างกันไปนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะก็ยังอยู่ในเรื่องของครูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีภาพยนตร์หลายเรื่องเลยค่ะ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของครู แล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจด้วย มาติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ